มื้อนี้มาเลาะกับลูกชายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะพูดสวัสดีครับยังลูก อืม มาพากันมาหาซื้อของเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องซื้อของขวัญจ้ะ
ได้ยินบ่ล่ะเนาะ
กับลูกชาย ฮะ
ได้ยินบ่ล่ะเนาะ
ได้ยินได้ยิน พุ่นน่ะจ้ะ มาแต่เช้าโพดมื้อนี้เขาพาได้เปิดอยู่จ้ะ
เลยบอกให้ตื่น
บางบางร้านก็เปิด <laughs> ลูกว่าจักมันยังพาไปมาตั้งแต่เช้าพุ่น
เพิ่งตื่นมานี่ตาก็หูเลยนะ
เพิ่งตื่น <laughs> ไปงัดโทรไปงัดกันออกจากที่นอนพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เออครับ
แต่ว่าหม้องละเปิดก็เปิด ที่บ่ทันได้เปิดก็บ่ทันได้เปิด
คริสต์มาสใกล้มาแล้วสวยเลย ก็ต้องซื้อของขวัญนิดหนึ่งไปเบิด คัก
หาหามาทั้งเดือน หามาทั้งเดือนใส่ใส่ หามาทั้งปีใส่เดือนหนึ่งหมดเลยจ้ะ ลาบเป็ดตำบักหุ่งข้าวเหนียวต้มส้มเป็ด ผักเต็มถาด เลิศอลังการ Far kan ikke, kan ikke to og smage dem. Meget, meget stærkt.
Ah. Jeg er godt med fisk i.